สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็ตอนนี้เวลาก็ ประมาณบ่ายๆกว่าแล้วล่ะครับ เอ่อออกมาหารายได้พิเศษครับผม ออกมาหารายได้พิเศษโดยการหา น้ำหวานไปขายด้วยครับหาห้างเผิ่งห้างมิมครับผม กับว่าท่านละพ่อหรอกครับ ดีพัน พันแอ่งน้ำนี่ครับผม ก็เลยแวะเบิ้ง พ่อแม่เผิ่งมากินน้ำครับพี่น้อง ครับ ไปใส่แล้วมันตื่นกินครับพี่น้อง นี่พี่พี่จุดหนึ่งครับ มีทั้งพิมพ์นะเอ่อมีทั้งเผิ่งทั้งมิมนะพี่น้อง ครับพี่น้องเห็นไหมครับ
นู่นพวง
ไปพุ่นนะครับ เห็นบิน ขึ้นไปทางปลายูคายด้วยครับพี่น้อง ถ่ายไก่บ่ได้เห็นบินครับ มันตื่นกิน เดี๋ยวสิลองตามบ้างพี่น้อง นี่ครับผม ครับพี่น้องครับ เจอแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใส่ได้ครับผมใส่ได้หางใหญ่ครับ
แล้วนู่นอะไร
ในปลายูคาครับผม
ไปไหม
แต่ว่าเห็นไปกินน้ำอยู่บ่กี่โตครับ ลักษณะนี้น่าจะได้หั่งนะครับ ไปครับพี่น้องเฮ็ดครบรุ่นกันครับ พัน ยางหาปลายูคามีสองปลาครับติดกัน ปลาหนึ่งยางไปหุ่นหลังหันบ่มีแล้วครับ เจอมาอยู่ปลานี่ ไปครับพี่น้องเฮ็ดครบครับแป๊บนึง ก็ เฮ็ดครบเรียบร้อยครับผม มีดครับ มีดเล็กเอาไว้ตัดลังครับผม ห้างบ่สูงครับแต่ว่าก็ บ่ประมาทครับเฮ็ดครบ ง่ายไปก่อนครับผม มือใหม่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้แม่บ้านเพิ่นย่างไปไกลๆก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นไปนั่งถ่ายอยู่ต้นไม้ต้นพุ่นแล้วครับ ไปครับพี่น้องลุย จุดครบแล้วพี่น้อง ตัวระวังไฟนะครับมีแต่หญ้าแห้งพี่น้อง เอาเพิ่ม ต่ำๆครับประมาณสามเมตรนี่แหละครับ ครับก็ขึ้นตัดตรงนี้นะครับ ให้ผมดูนะครับให้ผมขึ้นลงปลอดภัยนะครับ เพิ่งโดนควันแล้วเด้อพี่น้อง ไปครับลุย ลุ้นมาบานกันครับ บานเป็นไงมั่ง ห่างๆครับพี่น้องเฒ่าแล้ว รุ่นเบิ่งน้ำหวานครับ โอ้ยผึ่งเฒ่าพี่น้องเอ้ย ต้องฟังอยู่กันนะครับ น้ำหวานบ่มีพี่น้อง นะครับ น้ำหวานไม่มีเลยครับ รังก็แก่ครับผม เจอกันช้าไปหน่อยครับ ใครว่าบ่ได้ออกแห้งหลายพี่น้องเอ้ยอยู่สูงนี่เมื่อยเสียแห้งถิ่มครับพี่น้อง มันเฒ่าแล้วไปครับลงพี่น้องไป หารังไหมครับผม มาแล้วพี่น้อง ดับไฟเรียบร้อยครับผม หาแรงก็ระวังฟืนระวังไฟด้วยพี่น้อง หาเผิงหามิ่มก็ได้ หญ้ามันแห้งครับพี่น้องครับ ช่วยกันครับครับพี่น้องครับ จากไอ้ ตีเผิงมันบ่ได้หัวน้ำ ลังอ่อนก็บ่ได้นะครับ ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่งมิม เพราะว่าไอ้หม่อง ผึ้งลงกินน้ำนั่นก็มีมิมลงกินคือกันครับ มิมก็หลายครับผม พ้อห้างห้างอยู่สองห้างสามห้างแล้วครับมิมก็ได้แต่ว่า อัน มีแต่ห้างใหญ่ๆพ้อห้างห้างแต่ว่าอันมาพ้อห้างอัน
ไม่โซ
ห้างที่มี
ย่าง
แม่มันก็นี่แหละครับ ย่านบ่มีอัน เพิ่นหยังล่ะย่านบ่มีหัวน้ำอยู่พี่น้อง กล้องนี่มันขยายบ่ได้แล้วพี่น้องนี่ เนี่ยชุดดำๆนี่แหละครับ เดี๋ยวสิลองเขย่าเบิ่งครับผมบ่ได้ใส่ สีบ่ใส่ควนนะครับพี่น้อง ขันมันตอดก็คือตอดครับ เดี๋ยวแต่ว่าขอใส่หน้ากากก่อนครับ
ข้างล่าง นี่หัวน้ำ
โอ้หัวหน้ามีอยู่พี่น้อง ตัวห้างบ่มี
บอกแล้วยังแรงอยู่นะ
ครับ
โอ้ยน้ำเบลอเลย
หัวน้ำใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวขอหัวน้ำแล้วกันครับ ตัวสิปีนยังไงล่ะต้นน้อยๆนึง <laughs> ต้นน้อยก็แขน น้ำเต็มเลยพี่น้อง ตัวห้างบ่มีครับ เพิ่นย้ายครับเพราะว่าห้างอ่อนนี่ ไอ้ห้างแก่เพิ่นก็อยู่นี่แหละครับ อยู่นี่แล้วก็เพิ่นก็มาย้ายมาเฮ็ดห้างอยู่นี่ จริงๆแล้วการ ตีมิมหรือว่าตีเพิงนี่ต้องใส่ขวนนะพี่น้องบางหันผมมัน บ่ได้ใส่ขวน เพราะว่าเขย่าเบิ่งซื่อมันก็ตอดอยู่ครับตอดหัว บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ คันเราบ่ใส่ขวนมันสิตอดเรา เราใส่ขวนเนี่ยเอ่อมันสิ ช่วยให้เราอั่น ตีมันง่ายขึ้นครับมิม มันจั่งสิบ่ตอดอันนี้คือวิธีที่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ ผมมันใส่หมวก ก็เลยลองเขย่าเบิ่งน้ำมันซื่อๆพอดีมันมีน้ำก็เลยขอครับขอหัวน้ำไปกินเด้อพี่น้อง ก่อนจบคลิปก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้แน่นะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้อง คลิปนี้ลาส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ